สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone ครับวันนี้ผมจะมาจัดอันดับไรเดอร์นะครับผมจะมี rank ต่างๆมากมายนะครับ ก็คือมี rank S นะครับผมก็คือดีมากอันนี้ ดีนะครับปานกลางเฉยๆไม่ดูนะครับสำหรับร่างนี้ของ Double นะครับมีให้เลือกกันมากมายเดี๋ยวผมจะเลือก ในเว็บไซต์ของ tmaker.com นะครับผมวันนี้ผมจะมาร่างต่างๆของ Double กันนะครับเริ่มต้นจาก Kamen Rider Double Cyclone Joker ครับซึ่งร่างนี้ผมชอบนะครับแต่ว่าฉากการต่อสู้ที่มันกวนตีนมันไส้สุดๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เอาไปหนักๆหน่อยครับเอาไปดีแล้วกันนะครับผมที่ rank A ไปก่อนนะครับผม Kamen Rider Double Cyclone Metal ครับซึ่งจะเป็นร่างนี้ที่บอกว่าร่างที่ใช้ในการเป็นร่างลมนะครับแต่พอต่อสู้ออกมาตีฟาดกันนะครับก็น่าจะเอาไปเฉยๆแล้วกันนะครับผม Kamen Rider Double Cyclone Trigger นะครับซึ่งเป็นร่างที่บอกไว้ก่อนว่าเขาใช้ปืนนะครับปืนลมมันแรงเกินไปนะครับน่าจะหวาดเสียวนะครับก็เอาไปดีมากนะครับผมตัว S นะครับ rank Kamen Rider Double Heat Joker นะครับซึ่งถือว่าเป็นร่างที่ใช้พลังหมัดแต่เวลาต่อสู้อันนี้ก็ค่อนข้างจะ confirm แต่น่าจะเอาไปเฉยๆนะครับ Kamen Rider Double Heat Metal ครับซึ่งร่างนี้ผมชอบมากนะแต่ว่าเอามาตีฟาดต่อสู้น่าจะเอาไป ปานกลางนะครับผม Kamen Rider Double Heat Trigger ซึ่งร่างนี้โผล่มาใช้ปืนพลังต่อสู้ครับแต่ว่าร่างนี้พอเดาต่อสู้น่าจะเอาไปแค่ตัว rank C นะครับผม Kamen Rider Double Luna Joker เป็นร่างพิศวงนะครับซึ่งบอกไว้ก่อนครับว่าเป็นร่างที่โดนใจสุดๆแต่อันนี้ก็เอาไปแค่ rank C กันก่อนนะครับ Kamen Rider Double Luna Metal เป็นร่างที่ไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าร่างนี้มันใช้ต่อสู้กับตัวพันนะครับน่าจะเอาไป นะ ก็ประมาณนี้นะครับซึ่ง อันนี้ก็ แหมอะไรของ ต่อมาครับก็คือ Kamen Rider Double Luna Trigger ชอบร่างนี้มากแต่เวลาต่อสู้กับ โดพันนะครับก็เก่งกาจน่าจะเอาไปประมาณแค่ ปานกลางไปก่อนครับ Kamen Rider Double Cyclone Cyclone ร่างนี้โผล่มาในไอ้ Double กับ Decade The Movie ไทเซน2010 นะครับร่างนี้ก็จะเป็นร่างที่โผล่มาแต่คราวนี้มันสู้จริงไม่เคยเห็นอันนี้เอ้ย นะครับ อันนี้เขาอาจจะยัง rank D ไปก่อนนะครับ ส่วนอีกร่างหนึ่งคือร่างโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นี่ก็โผล่มาก็เอาไป rank D กันก่อนนะครับ คาเมนไรเดอร์ดับเบิลแฟงโจ๊กเกอร์ร่างนี้โหดสุดแต่ว่าอันนี้กระแสตอบรับดีซึ่งชอบร่างนี้มาก แต่ว่า เวลามันโกรธกันหนักนวมนะครับ ว่าพี่แกก็ต่อสู้กับโดพันนั้นทำเต็มเจ็บแสบกันน่าดูนะครับ น่าจะเอาไปแค่ D นะครับผม Kamen Rider Double Cyclone Accel Extreme นะครับ ซึ่ง บอกไว้ก่อนนะครับว่าร่างนี้เนี่ย ไม่เคยเห็นมาเป็นแค่มโนนะครับ อันนี้ rank D ไปก่อนนะครับผม นะครับ Kamen Rider Double Cyclone Joker Extreme บอกไว้ก่อนว่าร่างสุดยอดแค่ร่างสุดยอด ไปสู้กับโดพันตัวร้ายบางตัวนะครับ แต่พี่แกเนี่ยมันต่อสู้กันอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เรียกว่าเต็มกันไปนะครับ แต่ว่าน่าจะเรื่องการต่อสู้อันนี้เอาไป A แล้วกันนะครับผม Kamen Rider Double Cyclone Joker Go Extreme ร่างนี้เป็นร่างสีทองนะครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าร่างนี้ก็ต่อสู้อลังการมากเอาไปแค่ rank S นะครับผม คาเมนไรไอตัวนี้เป็น นัสกาโดพันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวร้ายครับ เอาไปไอตัวนี้ตัวร้ายก็น่าจะเป็น C ครับผม อันนี้ก็เป็นนัสกาโดพัน ตัวนี้ร่างพิเศษก็เอาไป rank B นะครับผม ต่อมาครับก็คือ Kamen Rider สกันตัวนี้โผล่มาแต่ว่าต่อสู้พี่แกก็มันจัดนะครับ เอาไป rank C ครับ2ตัวเลยครับ ต่อไปครับก็คือ Kamen Rider Accel นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าไรเดอร์ตัวนี้ครับเป็นไรเดอร์พระรองครับผม แต่พอใช้ต่อสู้ก็เอาไป rank C ไปก่อนนะครับผม Kamen Rider Accel Trial เป็นร่างที่ใช้ความเร็วสูงครับ แต่ว่าเรื่องการต่อสู้ถนัดนะครับ น่าจะเอาไป rank B นะครับผม Kamen Rider Accel Booster โผล่ในภาค The Movie Kamen Rider Double Return นะครับผม Kamen Rider Accel Booster อันนี้เรื่องการต่อสู้ไม่โอเค เอาไปแค่ rank C ไปก่อนนะครับ ไอตัวนี้ไอ้รู้ชื่ออะไรเอาไป rank D ก่อนนะครับ Kamen Rider Joker ไอคนเดียวเลยเอามาต่อสู้เนี่ยนะครับ แต่ว่าถนัดคนต่อสู้คนเดียว อันนี้ชอบมากเอาไป rank S นะครับผม Kamen Rider Eternal นะครับ เป็นไรเดอร์ที่โผล่มาในภาค The Movie เรื่องความเท่ครับเอาไป rank S ครับผม และมีอีกร่างหนึ่งนะครับก็ rank S เหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้โดพันนะครับผมจะไปย้าย D ให้หมดนะครับผม ซึ่ง บอกไว้ก่อนนะครับว่าส่วน นะครับโอเค สรุปแล้วนะครับก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ นี่ตาม rank เลยนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่า ก็วิวพาร์ท rank นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวกันก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย